สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ณีก็ อากาศดีนะคะ เราก็ จะมาชมหมู่บ้าน Lucens นะคะทุกคนข้างบนก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะทุกคนหมู่บ้าน Lucens ก็จะเป็น หมู่บ้านเล็กๆเนาะก็จะเป็นชนบทนะคะ เราก็จะไปดู ปราสาทนะคะปราสาทเก่าของหมู่บ้าน Lucens นะคะทุกคน วันนี้พี่นีก็จะพาไปชมหลายๆเมืองนะคะ ก็นั่งรถเล่นกับ ผู้บ่าวนะคะทุกคน เราก็จะเลี้ยวนะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อุ้ย หมู่บ้านเล็กๆน่าอยู่ค่ะทุกคน ปราสาทนะคะทุกคน เราจะไปดูปราสาทข้างบน ปราสาทเก่าแก่ เด่นมากนะคะสวยงามเด่นมากนะคะทุกคน แต่เสียดายนะคะเวลาน้อยเราก็ไม่ได้พาทุกคนเข้าไปชม ด้านในเนาะ สวยมากนะคะทุกคน วันนี้ก็ได้เก็บบรรยากาศสวิตเซอร์แลนด์นะคะเมือง Lucens ก็จะเป็น ทางขึ้นนะคะทุกคน ทางขึ้นปราสาทเนาะ หมู่บ้านเล็กๆนะคะ พี่นีก็ นั่งรถ พาชมนะคะเพราะว่าถ้าเราเดินเราจะเก็บภาพ ได้ไม่สวย ทางขึ้น ปราสาทนะคะทุกคน เมืองเล็กๆนะอย่าง บ้านเมืองก็จะเก่านะคะทุกคน อุ้ย อุ้ย <laughs> โยกเยกก็จะเป็นทางขึ้นเนาะ ทางขึ้นปราสาท Lucens ก็จะมี ป่าลำธารนะคะทุกคน โอ้ ก็น่ามาเดินเนาะ ปราสาทเก่าแก่นะทุกคน ใหญ่เราดูข้างล่างก็จะเด่นมาก แดด ดีมากนะคะทุกคน ปราสาทเมือง Lucens นะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะทุกคน วันนี้แดดดีมาก <laughs> พี่ณีก็ ออกมาเดิน ขับรถเล่นนะคะ หาเก็บผักเก็บหญ้า <laughs> เราอยู่ข้างบนนี้นะคะทุกคน เราก็ขึ้นมาตรงบนปราสาทเนาะ แล้วก็จะเป็นหมู่บ้าน Lucens นะคะทุกคน บรรยากาศ รอบๆเนาะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะทุกคน เมือง Lucens นี่ก็จะไม่ ไกล มันจะมาจาก แถวหมู่บ้านเล็กๆเรื่อยๆนะคะทุกคน จะไม่ไกลจากเมืองมูดอง ก็มาจาก เมืองที่พี่ณีอยู่ ก็ประมาณ 20 นาทีนะคะ ขับรถมาถนน ซุปเปอร์ไฮเวย์ <laughs> ก็จะมี ลำธารนะคะ มีป่าลำธารก็จะสวยมาก แล้วก็ ปราสาทนะคะ เราไปดูใกล้ๆนะคะทุกคนแดดมันแจ๋ บริเวณ ก็จะเป็น ทางลงเดินเนาะ ถ้าสมมุติว่าคน จะมาหาเดินเล่นนะคะทุกคน ก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่เรา มาเดินพักผ่อนนะคะยาม อากาศดีๆ ครอบครัวคู่รัก หวานแวว <laughs> มาเดินได้นะคะ ก็จะเป็นที่เดินเนาะ แล้วก็ ขึ้นมาเนาะ ก็จะเป็นปราสาท ใหญ่นะคะทุกคน คือคงไม่เปิดให้คนเข้าเนาะ เพราะว่า เขากั้นรั้วไว้นะคะทุกคน อันนี้เขาปิดกั้นนะคะทุกคน เขากั้นเอาไว้ก็คือ ไม่ได้เข้าเนาะ เราก็ไม่เข้าใจนะว่า เขาไม่ให้ เข้าไปชมนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าแต่ละเมืองแต่ละเมืองเขาก็จะมี ปราสาท ของเขานะคะบน ปราสาท หิน <laughs> สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้า ปราสาท <laughs> ก็มีนก บินนะคะทุกคน แดดก็จะส่อง ตอนค่ำคืนก็อาจจะน่ากลัวนะแต่สวยค่ะทุกคนสวยมากๆชอบอ่ะ สวยสวยจริงๆ อยากเข้าไปข้างในเนาะ อยากนึกถึง เจ้าเมือง Lucens <laughs> ต้องดูจริงๆนะคะทุกคนพี่ณีก็เก็บภาพเข้ามาฝากเนาะก็จะได้แค่นี้เนาะ ก็มันจะถ่ายไม่ค่อยดีเนาะ นี่แดดนะคะทุกคน แดดก็จะส่องตา พี่ณีนะคะทุกคน พี่ณีก็จะเก็บ คร่าวๆเนาะมาฝากทุกคน เดี๋ยวพี่ณีวันนี้ก็จะไป หลายที่นะ เดี๋ยวเราจะพาไปชม บรรยากาศของเมืองอีเวดองไม่ใช่ มูดงนะคะทุกคนก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเหมือนกันนะคะทุกคน แดดก็จะมองไม่ดีนะ <laughs> จะมองอะไรไม่เห็นเดี๋ยวพี่ณีก็จะไป เก็บผักด้วยนะคะทุกคน แล้วเราก็ <laughs> ปราสาท มีค้างคาว นกนะคะทุกคน แต่ค่ำคืนเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะจะมีแสงไฟหรือเปล่า พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ